ไทด์ทับทิม เปิดใจครั้งแรกรักต่างวัย
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ จากบทพ่อลูกในละครสู่คนรักในชีวิตจริง เรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆ เป็นอย่างมากสำหรับไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ระหว่างความสัมพันธ์กับนางเอกสาวทับทิม อัญรินทร์ที่ซุ่มปลูกต้นรักกันมาได้พักหนึ่งแล้ว และถึงแม้จะมีอายุห่างกันกว่า ยี่สิบแปด ปี แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหากับความรักครั้งนี้ ล่าสุดในรายการ New Plaza ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ล้วงลึกเรื่องความรักครั้งนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง พี่ไทด์เปิดใจถึงเรื่องนี้ แม้จะไม่ได้พูดชื่อออกไปแต่ภาพอินเสิร์ตขึ้นว่าเป็นสาวทับทิม จากนั้นในรายการเที่ยงบันเทิงสด ก็ได้สัมภาษณ์ทั้งพี่ไทด์และน้องทับทิมคู่กันครั้งแรก โดยทั้งคู่ได้เผยถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าคลุกคลีกันตั้งแต่ สิบ กว่าปีถึง สิบห้า ปีได้ น้องเขาก็น่ารักพร้อมดึงมือเข้ามาโอบเรารู้สึกว่ามีความผูกพัน ตอนนี้เรียกอะไรก็ได้ แถมแกล้งทับทิมเอามือไปจับปาก แล้วทั้งคู่ก็เขินกันไปมา เรียกได้ว่าชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่ถึงเวลาอันเหมาะสม ก็โคจรมาพบกัน น่ารักและอบอุ่นสุดๆ แอดมินเชื่อว่าหากอยู่ถูกที่และถูกเวลา ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset